ตอนที่ หกร้อยหก โอกาสวาสนา ทันทีที่ดวงตาสีเขียวของชายชราในชุดดำมองสบตาซูอี้ อักขระแปลกประหลาดและชั่วร้าย พลันพุ่งชนเข้ากับทะเลแห่งจิตวิญญาณของซูอี้ ขอบเขตเปิดทวารตัวน้อยเช่นเจ้า กล้าโจมตีข้าด้วยทักษะทางจิตวิญญาณงั้นหรือ ดวงตาของซูอี้เย็นชา ตูม ด้วยพลังแห่งจิตสัมผัสอันกล้าแกร่งไม่เป็นรองใครของซูอี้ อักขระจากดวงตาของชายชราจึงแตกเป็นเสี่ยงๆราวกับกระจกบางแผ่นหนึ่ง อัก ในซอยมืดที่อยู่ห่างไกล ชายชราชุดดำกระอักเลือดคำโต ดวงวิญญาณของเขาเจ็บปวดอย่างสาหัส ใบหน้าของเขาแปรเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์ในทันที แย่แล้ว เขาหันหลังหนีอย่างรวดเร็ว ทว่าในชั่วพริบตาถัดมา ร่างของซูอี้ก็ปรากฏขึ้นข้างๆคนผู้นั้น พร้อมกับคว้าคอของอีกฝ่ายไว้ และยกทั้งร่างขึ้นให้ลอยเคว้งกลางอากาศ คล้ายกับจับไก่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้เก๋อเฉียน หยวนเหิง และคนอื่นๆ ต่างตกตะลึงไปครู่หนึ่ง ข้าไม่รู้จักเจ้า เหตุใดจึงโจมตีข้า ซูอี้ถามเสียงเย็น ชายชราชุดดำที่เขาคว้าทออยู่ เป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเปิดทวารขั้นกลาง มีกลิ่นอายที่มืดมนและดุร้าย ซูอี้ไม่รู้จักคนคนนี้เลย ชายชราชุดดำดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ไร้ผล แต่เมื่อเขาได้ยินคำถามของซูอี้ เขาพลันเลิกดิ้นรนและเอ่ยออก สหายเตาทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด เรื่องเข้าใจผิด ซูอี้เลิกคิ้วพร้อมกับยิ้มอย่างเย้ยหยัน ชายชราชุดดำพูดอย่างรวดเร็ว ไม่ผิด เมื่อครู่นี้ข้าเพียงแค่โยนหินถามทาง ต้องการทดสอบความสามารถของสหายเต๋าเพียงเท่านั้น ทันทีที่ชายชราพูดประโยคนี้จบ ซูอี้ก็เพิ่มแรงบีบมือที่กำคอของอีกฝ่ายทันที ส่งผลให้ชายชราเจ็บปวดคอจนแทบสิ้นสติ หยุดเดี๋ยวนี้ ชายชราชุดดำกรีดร้อง ข้ามีนามว่าหลู่เจิง เป็นผู้ตรวจการแห่งตำหนักมารเทียนอี้ ถ้าเจ้าฆ่าข้า ชีวิตของเจ้าจะไม่มีวันได้สุขสงบ ตำหนักมารเทียนอี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หยวนอู่ทง มู่ชางถู และคนอื่นๆต่างก็เปลี่ยนสีหน้า นี่คือขุมกำลังอันร้ายกาจจากอีกทวีปหนึ่ง ซึ่งกำลังสร้างความโหวดวายให้แก่ดินแดนต้าโจไปทั่วทุกหัวระแหง คิดไว้ไม่ผิด ซูอี้เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ตั้งแต่เมื่อครู่นี้ที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายชั่วร้ายจากชายชรา เขาก็พอเดาได้เช่นกัน ว่าอีกฝ่ายน่าจะเกี่ยวข้องกับตำหนักมารเทียนอี้ รู้แล้วเหตุใดยังไม่ปล่อยอีก ชายชราชุดดำที่เอ่ยว่าตนเองชื่อหลู่เจิง เอ่ยอีกครั้งอย่างเคร่งขรึม ดูท่าแล้วเจ้าคงไม่ยินยอมร่วมมือแน่ ต่อให้ข้าจะหว่านล้อมเจ้ามากเท่าใด ดังนั้นแล้วข้าขอค้นดวงวิญญาณของเจ้าโดยตรงเลยก็แล้วกัน หลังจากกล่าวจบ ซูอี้จึงเหยียดมืออีกข้างประทับลงที่กลางหน้าผากของหลู่เจิง จากนั้นก็ส่งจิตสัมผัสทะลวงเข้าไปในวิญญาณของหลู่เจิง ดวงวิญญาณของหลู่เจิงตกอยู่ในสภาวะเจ็บปวดรุนแรง จนเขาอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่น แต่เพียงครู่เดียว ซูอี้ก็ถอนจิตสัมผัสกลับออกจากวิญญาณของหลู่เจิง และเอ่ยขึ้นด้วยคิ้วขมวด ในเมื่อเจ้ามาจากตำหนักมารเทียนอี้ เหตุใดเจ้าจึงถูกผนึกโดยผนึกวิญญาณต้องห้ามกัน สิ่งที่เรียกว่าผนึกวิญญาณต้องห้าม คือเคล็ดวิชาลับอันสุดโต่ง ผลของมันคือวิญญาณของผู้ใดที่ถูกผนึกนี้ประทับไว้ เมื่อใดที่ถูกค้นวิญญาณ ผนึกนี้จะประทุพลังและเข้าทำลายวิญญาณของผู้ที่ถูกผนึกไว้โดยตรง ด้วยเหตุนี้ซูอี้จึงถอนจิตสัมผัสของตนเองกลับอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของหลู่เจิงซีดเผือด เพราะหวาดเกรงต่อความหวาดกลัวต่อความเร็วในการตรวจพบผนึกวิญญาณต้องห้ามซึ่งอยู่ในร่างของเขาเป็นอย่างมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกศัตรูค้นวิญญาณและล่วงรู้ความลับของตำหนักมารเทียนอี้ ซูอี้พยักหน้าเข้าใจ อันที่จริงการกระทำเช่นนี้เป็นเรื่องปกติของเหล่าขุมกำลังใหญ่ แม้แต่ในสำนักพรตเต๋า อารามพุทธ สำนักลัทธิขงจือ หรือขุมกำลังยิ่งใหญ่ฝ่ายธรรมะต่างๆ พวกเขาเองก็มีวิธีเฉพาะของแต่ละสำนักที่มอบให้แก่ลูกศิษย์ทั้งหลาย เพื่อเอาไว้ป้องกันไม่ให้ดวงวิญญาณถูกขนความลับ หรือถ้าถูกขนก็สามารถระเบิดดวงวิญญาณได้ในทันที ซูอี้ให้ทางเลือกแก่เจ้า หากตอบคำถามของข้า ถ้าตอบคำถามของข้าเดโดยดี ข้าจะมอบความตายที่ไม่ทรมานให้แก่เจ้า แต่ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ข้าจะทำให้เจ้าได้ลิ้มรสว่าการตายนั้นดีกว่าการมีชีวิตอยู่เป็นเช่นไร ซูอี้เอ่ยออกอย่างเย็นชา แม้จะไม่สามารถค้นวิญญาณอีกฝ่ายได้ แต่เขาก็ยังมีวิธีทรมานหลายอย่างที่จะสามารถไขคำตอบที่ต้องการจากปากของอีกฝ่ายได้ สหายเต๋าอยากรู้สิ่งใด หลู่เจิงถามกลับ
เหตุใดคืนนี้เจ้าถึงโจมตีข้า ซูอี้เอ่ยถาม หลู่เจิงแสดงสีหน้าซับซ้อนก่อนจะตอบว่า เป็นเพราะสหายเต๋าทำลายงานสำคัญของข้า ข้าไม่เต็มใจ ดังนั้นข้าจึงต้องการคิดบัญชีกับท่าน ซูอี้เลิกคิ้วเล็กน้อย และเอ่ยถามอย่างมั่นใจราวแปดส่วน สามวันที่ผ่านมานี้ สาเหตุที่มหานครอวินเหอถูกปิดล้อม มันเป็นเพราะเจ้าบังคับให้ฝูงสัตว์อสูรเข้าโจมตีใช่หรือไม่ ไม่ผิด หลู่เจิงพยักหน้า ซูอี้ถามอีกครั้ง เหตุใดเจ้าถึงทำเช่นนั้น หลู่เจิงเงียบไปครู่หนึ่ง สีหน้าของเขาลังเล นี่เป็นความลับของตำหนักมารเทียนอูวี่ของข้า ต่อให้ท่านจะฆ่าข้า ท่านก็ไม่มีทางได้คำตอบจากปากของข้า ซูอี้สูดลมหายใจ ก่อนจะเอื้อมมือไปคว้าธงปีศาจที่อยู่ในมือขวาของหลู่เจิง จากนั้นเขาก็เพ่งมองอย่างละเอียด ซึ่งเพียงอึดใจ เขาก็พบว่าภายในธงนี้กักเก็บเลือดสดๆเอาไว้เป็นจำนวนมาก กลิ่นของมันเหม็นคาวรุนแรง เจ้ากำลังรวบรวมโลหิต ซูอี้ขมวดคิ้วแสดงความรังเกียจและกล่าวว่า ใช้แก่นแท้โลหิตจากสิ่งมีชีวิตในโลก หล่อเลี้ยงสมบัติวิเศษ หรือเพื่อฝึกฝน วิญญาณโลหิตใช่หรือไม่ ร่างกายของหลู่เจิงแข็งทื่อ ดวงตาเบิกโพลง แสดงอาการตกตะลึงอย่างไม่อาจปกปิด ทุกวันนี้สัตว์อสูรไล่เข่นฆ่าผู้คนไปทั่วล่า เปลวเพลิงโขมกระหน่ำสูงเจียนจะเสียดฟ้า เรื่องราวเหล่านี้ล้วนผิดแผกไปจากครอนรองของโลกล่า ไม่ว่าจะอย่างไร การที่เหล่าสัตว์อสูรคลุ้มคลั่งจนไล่เข่นฆ่าผู้คน นั้นจะต้องมีเหตุผลเบื้องหลังเสมอ ซูอี้กล่าวต่อ คราวนี้ดูเหมือนว่าเบื้องหลังของความคลุ้มคลั่งของเหล่าสัตว์อสูร คือพวกมันถูกกระตุ้นโดยผู้คนของตำหนักมารเทียนอูวี่ของเจ้า เม็ดเหงื่อโตๆผุดขึ้นบนหน้าผากของหลู่เจิง เขามองไปยังซูอี้ด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ ริมฝีปากของเขาสั่นเทา ราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็กลั้นไว้ ซูอี้จ้องไปยังหลู่เจิงและยิ้มเยาะ หากข้าเดาไม่ผิด เจ้าน่าจะวางแผนสร้างกองทัพวิญญาณโลหิต เพื่อให้พวกมันช่วยเจ้าขยายอาณาเขตปกครองของเจ้า และบุกรุกทวีปคังชิงให้รวดเร็วและง่ายขึ้นกระมัง ประโยคนี้ทำให้หลู่เจิงหน้าซีดด้วยความตกใจ และอุทานออกเสียงหลงทันที เจ้าเจ้ารู้ได้อย่างไร ทันทีที่หลู่เจิงหลุดอุทาน ใบหน้าของเขาดูอัปลักษณ์ยิ่งขึ้น ดวงตาของซูอี้เต็มไปด้วยความรังเกียจและกล่าวว่า กลอุบายเล็กๆน้อยๆที่ชั่วช้านี้ แม้จะไม่เกิดขึ้นบ่อยนักในโลกนี้ และเจ้าคงพอจะปกปิดมันได้ จากสายตาของเหล่าผู้ฝึกตนธรรมดาทั่วไป แต่หากคิดซ่อนมันจากสายตาข้าผู้นี้แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากหยุดชั่วคราวเขาก็พูดต่อ ครึ่งเดือนที่ผ่านมา ผู้ฝึกตนจากตำหนักมารเทียนอูวี่ของเจ้า ข้ามพรมแดนเข้ามาในมหาทวีปคำชิง ซึ่งถ้าข้าเดาไม่ผิด กลุ่มคนของเจ้าข้ามมาได้ในจำนวนจำกัดอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้น เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้กลอุบายกองทัพวิญญาณโลหิตอันชั่วช้า เพื่อขยายกำลังของตัวเอง และด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของมหาทวีปคังชิง ภายใต้พลังต้องห้ามจากยุคโบราณที่ยังไม่สลายไปอย่างสมบูรณ์ ผู้ฝึกตนจากแดนอื่น เช่นเจ้า ที่ข้ามพรมแดนมา ไม่ว่าระดับการบ่มเพาะจะแข็งแกร่งแค่ไหน
คนของพวกเจ้าที่มีระดับการบ่มเพาะเหนือกว่าวิถีวิญญาณ ก็ยังไม่สามารถล่วงล้ำเข้ามาที่นี่ได้ ไม่เช่นนั้น พวกเจ้าจะถูกพลังต้องห้ามจากยุคโบราณเล่นงานจนดับดิ้น เมื่อกล่าวถึงจุดนี้ ซูอี้จึงสรุปว่า โดยสรุปขุมกำลังจากตำหนักมารเทียนอูวี่ที่ข้ามพรมแดนมา ณ ตอนนี้มีเพียงแค่ทับหน้าเท่านั้น เจ้า เจ้า หนังศีรษะของหลู่เจิงช้าหนึบ เขาตกตะลึงจนพูดไม่ออก เมื่อเห็นอารมณ์ของอีกฝ่ายสั่นคลอน ซูอี้จึงถามอย่างเย็นชาว่า ชูซิวอยู่ที่ใด ผู้อาวุโสชู เขา หลู่เจิงพูดเพียงเท่านี้แล้วหุบปากทันที ก่อนจะตวาดอย่างโกรธเคือง ข้าไม่มีวันบอกเจ้าแน่ ซูอี้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาเป็นผู้อาวุโสของตำหนักมารเทียนอูวี่ของเจ้าใช่หรือ อืม ถ้าเช่นนั้นแล้ว เขาน่าจะออกจากต้าเซี่ย และเดินทางมายังต้าโจแล้วแน่นอน สีหน้าของหลู่เจิงดำคล้ำยิ่งกว่าถ่านไม้ เขากัดฟันกรอดไม่ปริปากพูดอะไร เมื่อแลเห็นภาพนี้ ซูอี้ก็ยิ้มและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงเรื่องไม่สำคัญกันบ้างก็แล้วกัน เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือไปทั่วว่า ราชวงศ์โจและสำนักดาบมังกรเร้นได้ยอมจำนนต่อพวกเจ้าตำหนักมารเทียนอูวี่แล้ว เรื่องนี้จริงหรือเท็จ หลู่เจิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ท้ายที่สุดพยักหน้ายอมรับ ซูอี้ถามต่อ คราวนี้คนที่มายังมหาทวีปคังชิง ไม่ใช่มีเพียงตำหนักมารเทียนอูวี่ของมหาทวีปเทียนตูใช่หรือไม่ ลู่เจิงดวงตาเบิกกว้าง เจ้ารู้จักมหาทวีปเทียนตูด้วยอย่างนั้นหรือ ซูอี้ตอบกลับอย่างเรียบเฉย แปลกอะไรกัน ผู้อาวุโสชูของเจ้าเคยโน้มน้าวให้ข้าทำสัญญาและภักดีต่อตำหนักมารเทียนอูวี่แลกด้วยผลประโยชน์หลายประการ แต่น่าเสียดายที่หลังจากถูกข้าปฏิเสธ ดูเหมือนว่าเขาจะโกรธและวางแผนที่จะมาเยือนต้าโจเพื่อแก้แค้นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าซูผู้นี้ ลู่เจิงตะลึงงันราวกับถูกฟ้าผ่า เจ้า เจ้าคือซูอี้ ซูอี้หัวเราะและกล่าวว่า แม้แต่เจ้าก็ยังรู้จักนามของข้าอย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า เช่นนี้ก็แสดงว่าผู้อาวุโสชูของเจ้าเดินทางมาถึงต้าโจแล้วจริงๆ ว่าแต่เขาได้บอกให้ตัวตนสำคัญของตำหนักมารเทียนอูวี่มาสนใจซูผู้นี้โดยเฉพาะบ้างหรือไม่ หรือสนใจผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้าแทน หลู่เจิงแทบจะหน้ามืดสิ้นสติ เมื่อเห็นว่าซูอี้สามารถประติดประต่อเรื่องราวได้จากคำพูดแค่คำเดียวของเขา ชายผู้นี้เฉียบแหลมเกินไปหรือไม่ ข้าบอกแล้วใช่ไหมหรือว่าต่อจากนี้ข้าจะไม่ตอบสิ่งใดแก่เจ้าอีก หลู่เจิงพูดลมหายใจและพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่เป็นไร ขนาดนี้ข้าได้รู้ทุกอย่างที่ต้องรู้จากเจ้าจนสิ้นแล้ว ยังไม่ทันที่เสียงจะจางหาย กรอบ คอของหลู่เจิงถูกบีบจนกระดูกแหลก ศีรษะของเขาพับลงไปบนไหล่ของตนเองทันที ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน ราวกับว่าเขาไม่อยากเชื่อ เมื่อครู่นี้ซูอี้ยังพูดคุยกับเขาอย่างปกติอยู่เลย แต่แล้วจู่ๆกลับปลิดชีพเขาอย่างโหดเหี้ยม
ไม่มีการให้เขาได้เตรียมตายแม้แต่น้อย นี่มันคือการตายอย่างฉับพลันไม่รู้ตัว ในระยะไกลเมื่อเห็นฉากนี้ หยวนเหิง เก๋อเฉียนและคนอื่นๆ สีหน้าไม่แปลเปลี่ยนแม้แต่น้อย ทั้งยังสงบมาก ทว่าหยวนอู่ทง มู่ชางถูและคนอื่นๆ ต่างตกตะลึงจนยืนค้างอยู่กับที่ ในหมู่พวกเขา มู่ชางถูคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งอีกก้าวเดียวจะย่างก้าวเข้าสู่วิถีต้นกำเนิด แต่เมื่อเห็นหลู่เจิงผู้ซึ่งอยู่ในขั้นวิถีต้นกำเนิดขอเปิดทวารที่มาจากตำหนักมารเทียนอูวี่ ถูกซูอี้หักคออย่างง่ายราวกับไก่บ้านเช่นนี้ พวกเขาจะไม่ตกตะลึงได้อย่างไร เมื่อเห็นสีหน้าตะลึงค้างของหยวนอูทงและคนอื่นๆ หยวนเหิงจึงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ พลางโลภคิดว่า ต้าโจนั้นล้าหลังเกินไป ไม่น่าแปลกใจที่ในสายตาของต้าเซี่ยมันจะเป็นเพียงแค่อาณาจักรเล็กๆ ที่ไม่ควรค่าให้ชายตามอง กลับกัน หากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ปรากฏในต้าเซี่ย และมันถูกเห็นโดยผู้คนมากในที่สาธารณะ ไม่เพียงแต่จะไม่มีใครตกตะลึง แต่ยังจะมีแต่คนขรุขระว่านายท่านของเขารังแกตัวตนขอเปิดทวาร โชคดีที่คราวนั้นข้าตัดสินใจถูกที่จะตามนายท่านออกจากต้าโจ ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของโลกนี้ และภายใต้การชี้แนะของนายท่าน ระดับการบ่มเพาะของข้าจึงก้าวหน้าไปครั้งแล้วครั้งเล่าจนประสบความสำเร็จเช่นดังทุกวันนี้ ไม่เช่นนั้นถ้าข้าหยวนเหิงคงยังดักดานอยู่แต่ในต้าโจ และเกรงว่าปัจจุบันนี้ข้าคงจะยังไม่ย่างก้าวเข้าวิถีต้นกำเนิดเสียด้วยซ้ำ และเรื่องกลายร่างนั้นยิ่งต้องไม่คิดฝันถึงเลย ฮ่าฮ่าในขณะเดียวกัน เปลวไฟจากปลายนิ้วของซูอี้ก็ลุกโชน เผาร่างของหลู่เจิงให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา จากนั้นเขาเก็บสมบัติที่มีติดตัวของอีกฝ่าย ธงวิญญาณ เงาโลหิต หินวิญญาณ สมุนไพรวิญญาณ และของเบ็ดเสร็จอีกหลายอย่าง ทว่าดวงตาของซูอี้จับจ้องอยู่ที่เครื่องรางลับสีดำชิ้นหนึ่ง